iPhone มีข้อความแจ้งเตือนว่า iPhone ของคุณได้รับความเสียหายอย่างรุนแรง แก้ยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ สวัสดีค่ะ เมย์จากเพจ iPhone iOS Thailand นะคะ ช่วงนี้นะคะมีลูกเพจนะคะ สอบถามมันเข้ามานะคะว่า iPhone นะคะอยู่ดีๆ ก็มีข้อความเด้งขึ้นมานะคะ แจ้งเตือนว่า iPhone ของคุณได้รับความเสียหายอย่างร้ายแรงหรืออย่างรุนแรงเลยนะคะ จะแก้ยังไง iPhone พังหรือเปล่า หรือมีวิธีแก้ไขค่ะ ง่ายๆเลย เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ เราจะทำตามการแก้ไขที่แนะนำโดย แอปเปิล ดอท คอม นะคะ อันดับแรกนะคะ เปิดเข้าไปในคำเชิญของแอปปฏิทิน แล้วก็ให้ไปแตะแจ้งว่าเป็นขยะนะคะ แตะลบได้ อ่า เดี๋ยวเราลองดูนะคะ เข้าไปที่ปฏิทิน อ่า เดี๋ยวเมย์ลองดู เป็นพวกที่เมย์ตั้งไว้นะ อย่างนี้ มันจะมีให้ลบได้นะคะ หรือว่าเราจะกดไม่ให้แจ้งเตือน แบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ นี่เลย ให้การแจ้งเตือนเป็นไม่มีนะคะ หรือว่าลบกิจกรรมไปเลย แต่ถ้ามันลบไม่ได้ เราจะต้องดูขั้นตอนต่อไปค่ะ ซ่อนปฏิทินที่ต้องการนะคะ ลบกิจกรรมในปฏิทินที่ต้องการ เมื่อตะกี้เราพูดกันถึงว่าถ้าเราลบไม่ได้นะคะ เราจะทำยังไง ถ้าไม่มีตัวเลือกการลบหรือปฏิเสธนะคะ เป็นไปได้ว่ากิจกรรมนี้อยู่ในปฏิทินของผู้ให้บริการรายอื่น ก็คือเราต้องไปตรวจสอบปฏิทินในรายละเอียดกิจกรรมนะคะว่ากิจกรรมนั้นน่ะมาจากที่ไหน ซึ่งตามปกติแล้วที่มันขึ้นแปลกๆ หรือว่าแจ้งหลอกเราว่า iPhone ของเราเนี่ยมีอันตรายอย่างร้ายแรง อันนี้เป็นสแปมแน่นอน วิธีแก้ของเราก็คือไม่ต้องกดแล้วก็ผ่านมันไปนะคะ ไม่ต้องไปสนใจข้อความนั้น และอย่าคลิกลิงก์อะไรในนั้นเด็ดขาดนะคะ โดยเฉพาะถ้าคลิกเข้าไปแล้วให้ใส่รหัส password ห้ามกดเด็ดขาดนะคะ สำหรับใน iOS เดิมนะคะ ก่อนที่จะเป็น iOS สิบสี่ สามารถเข้าไปได้ที่การตั้งค่ารหัสผ่านและบัญชี เข้าไปที่ปฏิทินสมัครรับนะคะ แล้วก็กดดูชื่อแปลกๆที่เราสงสัยว่าเราไม่ได้ไปกดรับนะคะ แล้วก็กดลบปฏิทินนั้นออกไปได้เลยเช่นกันนะคะ สำหรับข้อความแจ้งเตือนนี้ไม่เป็นอันตรายใดๆกับ iPhone ของเรานะคะ แค่เป็นข้อความเหมือนคล้ายๆข้อความ
Okay.
phishing นะคะ ที่ขึ้นมาทำให้เราตกใจ แล้วก็เราจะกดเข้าไปในลิงก์ อาจจะเข้าไปกรอกข้อมูลส่วนตัวหรือว่ารหัสผ่านนะคะ ทำให้ทางต้นทางที่ส่งข้อความหลอกเราเนี่ยสามารถเข้าถึงรหัสผ่านของเราได้นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นวิธีที่ดีที่สุดนะคะ ก็คือมองข้ามมันไปเลยค่ะ ไม่ต้องไปสนใจ ไม่ต้องไปกดลิงก์มัน มันจะแจ้งเตือนที่เมย์เคยกดดูนะคะ จะประมาณ สาม วันนะคะ หลังจากนั้นข้อความเหล่านั้นก็จะหายไป แล้วก็เวลาเราจะไปกดรับลิงก์อะไรนะคะ หรือว่าจะกดรับสมัครอะไร ดูลิงก์ดีๆนะคะ ให้ดูจากที่ที่น่าเชื่อถือได้เท่านั้นนะคะ เพื่อความปลอดภัยนะคะของข้อมูลของเรานั่นเองค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กด Favorite Page iPhone iOS Thailand ไว้ด้วยนะคะ เพื่อไม่พลาดทุกๆการอัปเดตของเราค่ะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ